สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า R.E.P.O. Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี มาก่อนแล้วก็พัฒนาลงในมือถือกันอีกแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับกราฟิกอะครับเราลองปรับตัวนี้ดูนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นความสว่างเนาะ ถ้าอยากได้สว่างก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้น เกมนี้เหมือนจะเป็นทางพวก fan-made ทำขึ้นมานะ ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเกมเนี้ยบน พี ซี มันฮิตมากนะครับแล้วก็ในมือถือนะครับมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็เล่นคนเดียวได้ นะครับ เข้าไปเอาเข้าไปทางไหนเลยทางนี้ อ่า ไม่ใช่ดิลากเข้าไปในในตัวนี้ใช่ไหมเหมือนมันต้องหาของนะครับ เอาเข้าไปได้เลยไหม โอเค อ่า อ่าฮะเดี๋ยวมันมีเสียงไหมเนี่ย ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะพอไปปิดไอ อ่ะ มันหาของยังไงล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อนผมเหอะอ่าผมเห็นไม่ใช่ผมเหินผมเห็นไอตัวสตรีมเมอร์เขาเล่นกันเยอะมากนะเกมเนี้ยคนไทยอ่ะเล่นกับเพื่อนนะอย่างจี้เลย เวลาแบบมาโดของชาวบ้านเขาแล้วนะครับแล้วก็เอ่อโดนเจ้าของบ้านจับได้อะไรประมาณนั้น แต่ตรงนี้มันไม่มีอะไรจริงหรอ เราเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ได้ไหมแล้วเราไปอ่า อ่าโดข้างในอ่ะ เราเดินเข้าไปเลยได้ไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบเออเดินกลับมาผมขี้เกียจลากมา สำรวจดูกัน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย Yada Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ Yada Game Center
มามามา ลากมา มีเสียงอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเสียงเบาๆเนาะ อ่าฮะ ตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วจ้า อืม เหมือนสิ่งของที่มันสามารถหยิบได้อะครับมันจะเป็นเหมือนขึ้นสีเขียวๆเตือนมั้ง อันนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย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  โอ้ my god โอ้ my god จะเหลือมูลค่าเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ลิงแม่งตีเสียงดังด้วย เสียงดังเสียงดังนะครับ เราโดอะไรได้อีกอะ อันนี้เหรอ เฮ้ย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  โอ้ my god เจ้าของมาว่ะ หนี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 โอ้ my god อันนี้ก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ มาเดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะ เมื่อกี้เราเกมแบบ game over นะครับ ก็คือ โดนเขาไอ้นี่นะครับ สกัดดาวรุ่งนะกำลังทำการโด้ของชาวบ้านที่เขาอยู่นะครับ ก็คือของเจ้าของบ้านแหละ แต่ว่าพอดีนะครับ โดนเจ้าของบ้านมาเจอซะก่อนนะครับ ก็เลยเรียบร้อยนะครับนะ เกมนี้ย้ำกันอีกรอบนะครับ มันมีสองโหมดนะ ก็คือจะเป็นโหมดแบบ ตัวโหมดทั่วไปนะครับ ที่เล่นคนเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็โหมดที่สามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่นได้นะครับ เดี๋ยวจะไปแนะนำวิธีการเบื้องต้นนะครับ ที่เราสามารถเเข้าไปเล่นออนไลน์ได้เนาะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เข้าไป อันนี้เปลี่ยน map เนาะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอาลงมาเล่นเลยได้ไหม โอ้ my god อยู่ก็เสียตังค์ว่ะ มันเป็นแลบอะไรบางอย่างนะ คงไม่มีนักวิทยาศาสตร์มา มาไล่เติบอะไรแบบนี้หรือเปล่า เอ่อ ตอนแรกก็ เอ้ย ทำไมต้องเอาดึงรถไปด้วย อ๋อ ถ้าไม่เอาไปนะครับ ขนยาก ไป เข้าไป โอ้โห มาครับ เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้าง เราเจออะไรบ้างไหมเนี่ย คือมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ อ่า นี่ไง เปิดซะ โห แล้วไม่เปิดด้วยนะ โอเค ยกออกมา โอ้โห โอ้โห ติดลบนะครับ วางลงไป โอเค ถ้าเราเอาแค่นี้แล้วเรากลับได้เลยไหม สมมติว่าเราอยากได้แค่นี้แล้วเรากลับได้ไหม สมมตินะ สมมติ ผมก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วมันต้องการเท่าไหร่ แต่เราแบบเออมักน้อยนะ เอาแค่นี้แล้วส่ง ส่งทางไหนแล้วนี่ อันนี้หรือเปล่า อ่า ตัวโหมด ไอตัวที่เป็น multiplayer ครับ เหมือนตอนนี้มันบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องรอทางผู้พัฒนาเขาอัปเดตนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ตัว multiplayer นะครับ ผู้เล่นต้องเข้าไปที่ตัวหน้าเมนูนะครับ ให้คนนึงเป็น host นะครับ อีกคนนึงก็ให้เพื่อนเข้ามาจอยห้องอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า มันเข้าแล้วหลุดนะครับนะ ก็ต้องรอทางผู้พัฒนาเขาทำการอัปเดตเพิ่มเติมนั่นเองคุณผู้ชมครับนะ เราก็ไม่รู้ว่าเกมตัวนี้นะครับ เราจะเล่นได้อีกนานสักแค่ไหนนะครับ ใครสนใจไอเกมแบบเนี้ย ในมือถือนะครับ ก็เล่นกันต่อนะครับ อ่า ของประมาณเจ็ดเหรียญนะ เจ็ดเหรียญ มันมีของมีค่าอะไรอยู่แถวนี้ไหมนะ เออ ทำไมโด้ของชาวบ้านเขาแล้วแบบ เออ กว่าจะออกไปได้นะครับ มีไหมเนี่ย ไอ้ห้องเนี้ย มีของอะไรไหม ยิ่งเข้ายิ่งลึกนะครับ ยิ่งลึกแม่งยิ่งออกยาก อืม ไอ้แบบนี้มันเอาไม่ได้เหรอวะ อ่า อันนี้ได้ไหม มันไม่มีมูลค่าไหม โอ้ สี่จุดสี่ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอา เรียบร้อย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทำไมด่านนี้มีอสูร อสูรเป็ด โอ้ my god ปกติจะเป็นตะลุงใช่ไหม แต่รอบนี้แม่งเจออสูรเป็ดว่ะ <laughs> เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยังไม่ได้เล่นอะไรแบบเยอะเลยนะครับ game over นะครับ ก็ประมาณนี้นะ คือโดนเขาเจอก่อน ไอเราก็นึกในใจนะครับ มา อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ เมื่อกี้อุตส่าห์เล่นแบบเร็วๆแล้วนะ เร็วๆแล้วเรายังเจออะไรแบบนี้อีกเหรอ นะ เจ็ดจุดห้า นะครับ รอบนี้เป็นโกดังอะไรบางอย่างวะ เอาเฮ้ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย คือจะ โอ้โห หนีก่อน มันตามมาได้ไหม มันตามมาได้ไหม คือเราเพิ่งเล่นนะครับ แล้วแม่งยังไม่ได้เดินไปไหนเลย มัน มันแอบได้ใช่ไหม เนี่ยจะลงมาแล้ว โอ้โห ออกมาซ้ำข้างนอกอีก <laughs> อันนี้ก็คือซวยจริงๆนะ ก็ เออ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพาไปดูเมนูไอตัวเกมแล้วกันนะครับ เมนูเนาะ อ่า เมนูตัวเกมอะครับ มันจะมีอยู่ อ่า ที่ผมบอกครับ ก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็น อ่า ตัวเกมที่เข้ามาเนาะ อ่า ตัวนี้นะครับ host ก็คือให้ผู้เล่นคนหนึ่งเข้าไปสร้างนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งทำการจอยเกมเข้ามา แต่ตรงเนี้ยผมลองทำแล้วนะครับ เหมือนมันจะบั๊กนะ อันนี้ก็ต้องรอทางผู้พัฒนาเขาแก้หรืออะไรแบบนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมนี้นะครับ อยากจะเล่นจริงๆที่เป็นเกมจาก พี ซี นะครับ รีบเล่นก่อนที่ตัวเกมจะหายไปแล้วกันเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ